สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ตอนแรกตั้งใจจะพาปรับ pattern ปรับ pattern กรณีที่พื้นฐานเราใช่ไหมคะ เราเรียนกันที่ตุ๊กตาไซส์ สิบห้า นิ้ว ซึ่งมันเป็น pattern ที่มันเล็ก เสร็จทีนี้ตัวนี้มันเป็นไซส์ สิบแปด นิ้ว จริงๆหลักการปรับ pattern ก็คล้ายๆปรับขาที่เคยปรับให้ดูนะคะ เพื่อนๆจะได้ pattern รูปรูปกางเกงไปใช่ไหมคะทรงแบบนี้แหละ นี่ pattern pattern ที่ได้ไปในบทเรียนนะคะ จะเป็นแบบนี้ แต่ตอนแรกอะเวลาเราจะทำ pattern ใหม่อะค่ะ เราแค่วางวางบนกระดาษแผ่นใหม่ แล้วก็ปรับขยายความกว้าง ข้างบนข้างล่างตามสัดส่วนนะคะ ว่าตุ๊กตาเรากะโดยประมาณ แต่ทีนี้มองดูแล้วมันมันก็ไม่ยั่งยืนเนาะมันไม่จบ ตุ๊กตาพวกนี้มันไม่มีมาตรฐานตายตัวว่าขนาดเท่าไหร่อะไรยังไง มันขึ้นอยู่กับเราวาดวาด pattern ครั้งแรกอะค่ะ หรือ บางทีเราเรามองเราตั้งเราตั้งใจว่าเราจะใช้ขนาด สิบแปด นิ้ว แต่พอดีเราขึ้นโครงหน้าเนี่ยค่ะ มันไม่ได้มาตรฐานมันใหญ่ เราก็จะต้องจำเป็นต้องปรับโครงสร้างให้มันใหญ่รับกับสัดส่วนของใบหน้า เพื่อที่จะรองรับรองรับขนาดอะค่ะ หมายความว่าถ้าถ้าลำตัวเราเล็ก ฐานตรงนี้มันแคบ มันก็จะทำให้คอมันอ่อนนะคะ หรือไม่ก็จะทำให้ตุ๊กตามันยืนไม่ได้ หัวมันโตแล้วตัวมันเล็กนะคะ มันก็จะยืนไม่ได้ ก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่า เราสอน เราสอนวิธีวาด pattern ดีกว่าเนาะ วาด pattern เอาเอา pattern เอี๊ยมนี่แหละ พอดีตั้งใจว่าจริงๆจะปรับ pattern เอี๊ยม พอดีตัวเนี้ยมันใช้ pattern ตัวตัวเมื่อกี้ไอตัว สิบห้า นิ้วแล้วมันเล็กนะคะ มันก็ใส่ได้แหละ แต่มันยังดูเล็ก เราก็เลยว่าจะจะปรับตุ๊กตาทุกตัวนะคะ ที่ออกมาให้เพื่อนๆวัดไซส์ไว้ สูงเท่าไร ตัวเนี้ยมันก็ไม่เชิง สิบแปด นิ้วนะคะ มันแค่ สิบห้า นิ้วเอง สิบห้า นิ้วเอง ถ้า สิบแปด อาจจะใหญ่กว่านี้นะคะ แสดงว่าไอ้ตัวนั้นจะอยู่ที่ สิบเอ็ด สิบสอง นิ้ว ไซส์ที่ให้ไปนะคะ ไซส์มาตรฐานที่ให้ไปขนาดขยับขาแล้วนะ ขยับขาแล้วนะ สิบเอ็ด สิบสอง ไม่เกิน สิบห้า นิ้ว ไอ้ตัวนี้วัดได้ สิบห้า นิ้วนะคะ สิบห้า นิ้ว สิบห้า นิ้วนี่เราใช้ไซส์ body พอๆกันกับไซส์ สิบแปด นิ้วที่เราทำนะคะ มันก็ขยับบวกลบบวกลบอยู่ตรงนี้นะ ทำใหญ่สุดอยู่ที่ สิบแปด นิ้ว พอเริ่มเริ่มยังไง ให้เพื่อนๆหาสมุดสักเล่มหนึ่งนะคะ มาจด เวลาถ้ายิ่งทำขายยิ่งต้องจด เวลาเราทำไซส์อะเวลาหรือทำขายลูกค้าวันดีคืนดีทักมาอยากจะได้ชุดเพิ่มนะคะ เราก็ถ้าเราที่จะเป็นแม่ค้าเราก็ต้องจดพวกข้อมูลพวกนี้ไว้ ความสูงจดไว้เลย ความสูงตัวนี้ สิบห้า นิ้ว จะตั้งชื่อตั้งอะไรก็ตั้งได้นะคะ ไอตัวนี้ยังไม่ตั้งชื่อ เอาอะไรดีอะ ผมทอง อ่ะ น้องไมเคิลแล้วกัน ไมเคิล อ่ะ ไมเคิลนะคะ ไมเคิล เดี๋ยวปีเนี้ย หลังจากที่ปิดคอร์สเรียนตัวเนี้ยแล้วอะ ตั้งใจจะพัฒนางานด้าน ด้านตาปลอมนะคะ ตาปลอมคืองานแรกเลยนะที่เราจะทำก่อนที่เราจะมาทำไอ้พวก พวกตาปักอะค่ะ เพราะมองว่าตาปลอมมันทำยากมาก ก็เลยหยุดไปพักหนึ่ง แต่คือด้วยความว่าไม่ถอดใจอะค่ะ ไม่ความไม่ถอดใจก็เลยกลับ กลับมาพยายามใจเย็นๆที่จะเรียนรู้มัน เราว่ามันสวยแล้วแหละ แต่ก็ยังอยากได้โครงหน้าที่มันรับกับ ตาปลอม ไอ้ตัวนี้ก็น่ารักแล้วนะคะ ตาปลอม ก็เลยว่าหลังจากปิดคอร์สเนี้ย จะพัฒนาอยู่สองอย่างคือ จะทำชุด จะทำชุด ชุดสไตล์วินเทจ ซึ่งเป็นอะไรที่ใฝ่ฝันมานานแล้ว แต่มันยังไปไม่ถึงไหน มันได้แค่ชุดพื้นฐาน เพราะบางทีก็ ติดอยู่กับเรื่องการสอนอยู่เนาะ ยัง ยังให้ความสำคัญด้านการเรียนการสอน ตุ๊กตาอยู่นะคะ ตัวนี้เป็น pattern ที่เราซื้อมา มันเป็น pattern เสื้อเด็ก มันเป็นไกด์ได้นะคะ ไม่รู้ว่าตามร้าน ซี เอ็ด อะไรมันยังมีขายอยู่หรือเปล่านะคะ มันสามารถเป็น guideline ได้นะ ไม่ได้ค่าโฆษณา เอามาเข้าเรื่องเราดีกว่า วัดไซส์ วัดไซส์ สิบห้า สิบห้า นิ้วเนาะ ตัวนี้ สิบห้า นิ้ว เวลาจะทำ pattern นะคะ เราต้องได้มาตรฐานก่อน เราก็ไม่ได้ละเอียดเท่ากับการวัดคนนะ แต่ก็ประยุกต์มาจากการวัดไซส์คนนั่นแหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ไปเรียนออนไลน์ เรียนออนไลน์เหมือนกันนะ เรียนออนไลน์เกี่ยวกับการ การสร้าง pattern ตัดเย็บชุดคนนะเนาะ ก็สามารถทำได้นิดๆหน่อยๆ ใส่เองได้ ทำขายไม่ได้หรอกนะ ความปราณีตไม่ถึง อ่ะ รอบอก รอบอกก่อนเลยนะคะ รอบอก ยี่สิบสอง จะวัดหลวมๆก็ได้นะคะ เสื้อตุ๊กตามันไม่ได้จำเป็นต้อง fix มาก ยี่สิบสอง เซน ยี่สิบสาม เซน เนี่ยค่ะ เวลาขยับมาให้มันมีช่องว่างนิดๆก็ได้นะ มันจะได้เราเย็บเราจะได้ไม่ลำบากด้วย ถ้ามันฟิตไปบางทีมันขยับยากนะ ไอ้ตัวนี้รอบอกเราให้หลวมๆหน่อย ยี่สิบสาม เซน อกกว้าง อกกว้าง เอาแปดเซน อกกว้างก็คือวัดจากช่วงนี้ค่ะ ช่วงไหล่ ช่วงไหล่ซ้ายถึงไหล่ขวา อกกว้าง แปด เซน เสร็จทีนี้ ความยาวหน้า ความยาวหน้าส่วนใหญ่อะ ส่วนใหญ่อะ เราจะเริ่มคอ คอเสื้อตรงนี้ใช่ไหมคะ คอเสื้อตรงไหปลาร้า เขาเรียกอะไรอะ ปุ่มอะ ปุ่ม ปุ่มตรงเนี้ย อ่ะ เราทำแบบนี้กันก็ได้ค่ะ แล้ว mark ไว้ mark ไว้ เอา เอาเข็มหมุดมา mark เนาะ ไอ้ปุ่ม ปุ่มคอหอยเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ปุ่มบุ๋มๆเนี่ย ในตัวคนเนี่ยเขาเรียกอะไร จำไม่ได้แหละ เอารอบคอ ไหนถึงมาตรงนี้แล้วทำรอบคอ รอบคอเราก็ไม่ได้วัดกลมๆซะทีเดียวนะ เราจะวัดเอียงๆมา สิบหก เซน รอบคอ สิบหก เซน ความยาวหน้าเวลาเราจะทำไอ้นี่ค่ะ ทำ ทำเสื้อ เห็นไอ้ตัวนี้ไหม ปุ่มสะดือที่เราเคยกำหนดปุ่มสะดือไว้นะคะ เราจะทำตรงนั้นเป็นจุดเอวนะ จุดรอบเอว วัดมาถึงปุ่มสะดือค่ะ เจ็ดเซน เราเรียกยาวหน้า ถ้าสมมติว่าเราจะทำเสื้ออย่างเดียว เราวัดคุมลงมาถึงแนวสะโพกก็ได้ค่ะ กะโดยประมาณแนวสะโพกก็จะอยู่แนวสิ้นสุดของปลายนิ้วมือนะคะ ปลายนิ้วมือก็เป็น สิบสอง ก็ได้ สิบสอง เซนก็ได้ ความยาวเสื้อ สิบสอง เซน รอบเอว รอบเอวก็วัดผ่านจุดข้อแล้วนะคะ ผ่านตรงสะดือ ยี่สิบ ยี่สิบสอง เซน เผื่ออยากทำกางเกงที่มีเอว ยี่สิบเอ็ด เซน ตุ๊กตาของใครให้วัดไซส์ใครไซส์มันนะคะ คือจังหวะที่เรายัดยัดใยสังเคราะห์น่ะ แน่นมือแน่นมือไม่แน่นต่างกัน แล้วก็หรือช่วงที่เราเดินจักรอะ ถ้ามือไม่ตรงหรือยังไงมันก็จะทำให้สัดส่วนที่มันอาจจะเพี้ยนไปบวกลบเซนเซนเซนสองเซนนะคะ บวกลบได้ อ่า รอบวงแขน รอบวงแขน เดี๋ยวรอบนี้จะสอนในนี้ด้วย สอนทำ สอนทำแขนเสื้อ สอนทำแขนเสื้อนะคะ เอาทีละอย่างเนาะ ตอนนี้ไม่รีบนะคะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แขนเสื้อตัวนี้จะกว้างนิดนึง เราจะเอาอยู่ที่ สิบสอง เซนละกัน รอบวงแขน สิบสอง เซน วัดพื้นฐานทั่วไปที่คิดว่าจะใช้นะคะ แขนยาว แขนยาวก็ไล่มา แปด เซน แขนสั้นจะเอาเท่าไหร่ แขนสั้นก็จะเอาถึงใหญ่ก็จะถึงแนว แนวข้อศอกเนาะ แนวพับ ห้า เซน มันไม่ได้มีอะไรตายตัวนะ ตุ๊กตา อ่า รอบไหล่ รอบบ่า รอบบ่าวัดไปงั้นแหละ ไม่รู้ได้ใช้เปล่า รอบบ่า เผื่อทำเสื้ออะไรนะ เสื้อคอปาด รอบบ่า รอบบ่า จริงๆ พวกเสื้อคอปาดมันเย็บรูดได้นะคะ อาจจะทำไว้กว้างหน่อยก็ได้ แล้วค่อยเย็บรูดเอาทีหลังก็ได้นะคะ มันก็คือมันจะสวยกว่า ถ้าพอดีคือ ยี่สิบห้า เซน ดูเยอะเนาะ ดูเยอะเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆนะ อันไหนไม่จำเป็นก็ตัดออกนะ แต่เราก็ทำเยอะๆไว้แหละ เดี๋ยว รอบองค์แขน สิบ เซน เท่าๆวัด เท่าๆจะวัดคนแล้วนะเนี่ย <laughs> เท่าๆเหมือนวัดหุ่นคนเลยเนาะ รอบข้อมือ รอบข้อมือเราวัดตรงนี้นะ ตรงนิ้วมือเนี่ย เดี๋ยวจะเข้าไม่ได้ เก้า เซน คือส่วนใหญ่เราใส่เสื้อตุ๊กตาใช่ไหมเราจะไม่มาทำยิบย่อยเหมือนแขนคนนะเราจะใส่ผ่านตัวเนี้ยก็พยายามวัดรอบรอบรอบส่วนมือที่กว้างที่สุดหลังจากที่ทำแล้วเนาะ อ่ะเสร็จทีนี้กรณีเราอยากทำเอี้ยม ทำเอี้ยมเราจะเขาเรียกอะไรเป้าลึกให้เริ่มจากจุดตรงนี้ค่ะ ผ่านลงมาข้างล่างแบบนี้ทะลุมาข้างหลัง แบบนี้ ระดับก็จะใกล้เคียงกันนะคะข้างหน้ากับข้างหลัง ให้วัดเอาสามสิบสอง หรือจะเป้าหย่อนหย่อนนิดนึงก็ได้ สามสอง สามสิบสามเซน เราเรียกเป้าเอี้ยม เป้าลึกเอี้ยม สามสิบสองเซน คือสามสิบสองเนี่ยเวลาเราไปทำ pattern เราต้องหารสอง หารสองก็เหลือประมาณสามสิบเอ็ดเซนเพราะ pattern มันจะเป็นแค่ครึ่งเดียวเนาะมันต้องใช้ผ้าสองชิ้นประกบกันแต่เราวัดโดยรวมไว้ก่อนนะคะ รอบสะโพก รอบสะโพกเราก็จะวัดผ่านไอ้จุดจุดที่เราประกอบขานะคะตัวนี้มันจะกว้างนิดนึงเพราะว่าเราไม่อยากถอดกางเกงเนาะ เดี๋ยวจะโดนข้อหาอนาจาร รอบสะโพกเราก็เอากว้างๆนิดนึงสามสิบเซน ขายาวขายาววัดจากไหนเราก็จะวัดจากแนวแนวสะดือด้านข้างสะโพกนะคะลงไป ขายาวสิบหกเซน วัดขาสั้นไว้หน่อยเผื่ออยากทำกางเกงขาสั้นมันก็จะต้องเลยจุดเป้าเนาะ จุดข้างสะโพกลงมาสักเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดเซน หมดยังรอบขา รอบขาก็เอาหลวมๆไว้ก็ได้ค่ะถ้ามันถ้ามันกว้างมากเราก็เย็บรูดได้ สิบหกเซน รอบปลายขาสิบหกเซน รอบหัวอีกสักหน่อยเผื่ออยากทำ เผื่ออยากทำหมวกนะคะรอบตรงนี้ให้ผ่านตรง ไอ้ศีรษะส่วนหน้าเนี่ยนะกะโหลกเนี่ยไอ้หน้าผากเนี่ย อ่ายี่สิบเจ็ดวัดพอดีก็ได้ค่ะถ้ามันหลวมหมวกมันจะหลวมเนาะ ยี่สิบเจ็ดเซน ประมาณนี้ ยี่สิบเจ็ดเซนรอบศีรษะ รอบศีรษะ ยี่สิบเจ็ดเซน อ่ะครบแล้วเนาะไม่น่ามีอะไรต้องวัดแหละ ยาวก็จะมีรอบคอบ่ากว้างนะคะบ่าหน้าบ่าหลังส่วนใหญ่มันจะเท่ากันนะเพราะตุ๊กตามันไม่มีนม มันไม่มีหน้าอกมันไม่มีหน้าอกรอบเอวนะคะ เป้าอ่าเป้ากางเกงอีกนิดนึงกรณีอยากทำกางเกงขาสั้นกางเกงขายาวนี่แหละ เป้ากางเกงขายาวกับเป้าเอียมไม่เหมือนกันเป้ากางเกงขายาวแล้วก็กับกางเกงขาสั้นเราก็จะวัดแค่สะดือเนาะ สะดือห้อยลงมาแบบนี้ เป้ากางเกงขาสั้นเราทำไว้ที่ หลวมๆหน่อยยี่สิบสอง ยี่สิบสองเซน ก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ในการ ในการวัดหุ่น วัดหุ่นนะคะ ไอตัวหนึ่งเมื่อยนอนไปแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ในแบบของเราอย่างเท่นะคะ วันนี้ในแบบของเราอย่างเท่ มีนางแบบด้วย นางแบบนี้ผมเปีย ผมมัดเดียวนะคะ ผมมัดเดียว เสียดายผม แต่ว่าหน้าตาเขาสวย เสียดายผม อุ๊บอุ๊บเกือบร่วง เสียดายผม ก็เลยเก็บมาใส่เนาะ เพราะว่าไม่คิดว่าจะให้ใคร ก็เลยเก็บเก็บมาไว้ใส่ ยังไงดี นี่ น่ารัก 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 อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ขั้นตอนการวัดตัวเดี๋ยว เดี๋ยวทำ ทำแพทเทิร์นนะคะ วาดแพทอะ เดี๋ยวจะทำให้อีกคลิปนึงเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเนาะ นี่ เอาให้ดูในแบบก่อน ไมเคิล ไมเคิล ได้อะไรนะ ได้พรีเซนเตอร์ของตุ๊กตางานสามมิติก็จะเป็นสองตัวนี้เนาะ รอบนี้เนาะ อย่างล็อตนักเรียนร้อยคนนะคะ จะได้เป็นตัวนี้ ตัวนี้แฮร์รี่ แฮร์รี่กับอาหมวยน้อย จริงๆอะตัวชุดเหลืองอะค่ะ อาหมวย หมวกตัวนี้สวย หมวกที่น้องอาหมวยใส่เนี่ย ไม่รู้อยู่ไหน จริงๆอยากสอนแบบนั้น สอนแบบนั้นก็ไม่ได้ยากนะคะ มันก็เหมาะสำหรับหวานๆเนาะ เดี๋ยวให้หาแบบก่อนนะ มันก็อยู่แถวนี้แหละ พอดีบางส่วนเก็บลงกล่องไปมันเยอะนะคะ ล็อตแรกๆอะ ตัวนี้ทำเมื่อสองปีที่แล้ว สามปีที่แล้วเนี่ย จริงๆขึ้นรูปปากอะไรอะ มันไม่ต้อง มัน มัน มันก็ไม่ได้ขึ้นเยอะแยะนะคะ แต่มันออกมาค่อนข้าง ค่อนข้างน่ารักเลยแหละ นะ หรือทำนานๆแล้วเราเยอะไปเอง คนสอนเยอะไปเอง นักเรียนก็เลย นะ ไปไม่ถูกนะคะ คือด้วยความว่าอยากให้ อยากให้มันออกมาค่อนข้างสวยไง โอเคเนาะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอคลิปต่อไปวาด วาดแพทเทิร์นเอี้ยมเนาะ วาดแพทเทิร์นเอี้ยม จริงๆจะมา จริงๆจะมาเย็บแพทเทิร์น เย็บเอี้ยมอีกชุดหนึ่งให้แบบชัดๆต่อเนื่อง แต่ก็เกิดอารมณ์ความรู้สึกว่าเออ สอนวาด สอนวาดแพทเทิร์นดีกว่า มันจะได้เอาไปปรับใช้งาน อื่นๆได้ด้วยนะคะ ก็เลย ก็เลยเป็นที่มาของการพาวัดตัวก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปเราเจอกันที่ วาดแพทเทิร์นเอี้ยมเนาะ วิธีวาดแพทเทิร์นเอี้ยมว่าจะอะไรยังไง ชุดคงลงให้เรื่อยๆนะคะ ถ้า ถ้า ถ้าไม่ขี้เกียจนะ ถ้าไม่ขี้เกียจคงลงดูเรื่อยๆ เพื่อนๆตามดูใน YouTube ได้นะคะ ถึงเอาไม่ ไม่ ถึงไม่มาแชร์ในห้องเราจะมี ช่อง YouTube ที่ ที่ยังไงอะที่อัปโหลดให้ค่ะเป็นช่องตัวนั้นแหละ เดี๋ยวเราจะลงให้ดูฟรีๆลงเป็นสาธารณะนะคะ ใครเข้ามาดูก็ได้นะ เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้มีความลับอะไรเพราะมันเป็นเพราะมันเป็นชุดพื้นฐานชุดพื้นฐาน แต่คนก็ไม่ค่อยทำอ่ะคนไม่ค่อยทำให้ดู เดี๋ยวเราจะลงไว้นะคะ ทำแบบสอนแบบเราเนี่ยแหละสอนแบบธรรมดาชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยค่ะแต่ว่า มันจะเป็นใช้ประโยชน์ได้สำหรับคนทำงานตุ๊กตานะ คนที่ไม่ได้ strict ไม่ได้ซีเรียสมากเขาใช้วิธีทาบตัดค่ะ เอากระดาษ เอากระดาษมาแปะ แล้วก็ทาบทาบทาบ แปะแปะแปะแล้วก็ทาบแล้วก็ออกมาวาดใส่ตัวเนี้ย ก็ง่ายอีกแบบหนึ่งกระดาษอ่อนๆนิดนึงกระดาษ เอ สี่ ก็ได้ค่ะ กระดาษ เอ สี่ ก็ได้เขาก็จะมาแปะ แปะก่อนใช่ไหมหรือถ้าไม่ใช่กระดาษ เอ สี่ ถ้าอยากได้ฟิกพอดีเลย กระดาษกาวค่ะ กระดาษกาวมาแปะแปะแปะ แล้วก็ถลกออกมาแล้วก็มาวาดใส่ pattern ขยับอีกนิดนึงมันก็จะได้พอดี แต่ถามว่า ตุ๊กตาเราไม่ได้อยากได้ความเป๊ะขนาดเหมือนชุดไทย ชุดไทยบรมวิมานอะไรประมาณนี้เนาะพอเราเย็บเสร็จหรือตัดแบบเสร็จอะ เราเนาผ้าแล้วก็เอาเรามาลองคร่าวๆใส่ชุด ใส่ใส่ตุ๊กตาที่เรามีก็ได้ค่ะ ใส่ตุ๊กตาที่เรามีถ้ามันหลวมไปแล้วก็แค่ขยับเข้า มันมีหลายเทคนิคนะคะที่ที่เพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์แล้วก็ทำได้ เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปช้าๆเนาะเยอะไปมันจะน่าเบื่อ อ่ะคลิปนี้สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้แหละ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วาด pattern เอี้ยมนะคะ ดีค่ะ